สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็พามาเที่ยวกันที่ สวนสัตว์เขาเขียวใช่ไหมคะ อันนี้คือเพื่อนร่วมทีมค่ะ
ไม่เคยตั้งตัวเลย
เดี๋ยวเรานะคะกำลังจะเดินลงไปทำไมนะคะ
อ๋อครับ
เรากำลังจะเดินลงไปเข้าสวนสัตว์นะคะ เพื่อที่จะไปใช้รถในสวนสัตว์นะคะ ก็คือมาจอดรถ ซึ่งลืมบอกสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ชลบุรีนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงก็ไปตามชมคลิปวันนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะนี่สำคัญมากนะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง noeyherbivory นะคะ ถ้าผมแล้วไปตามชมคลิปวันนี้ก็ได้เลยค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะเราก็ยังไม่ได้กดได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปผ่านตัวจุดคัดกรองนะคะ ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นใช่ไหมคะ ลด 50% นะคะ ซึ่งถ้าใครมีบัตรนักศึกษานะคะ จากราคา 70 บาท ก็จะเหลือ 35 บาทนะคะ only ไปเลยนะคะ ใครสนใจก็มาได้นะคะที่ สวนสัตว์เขาเขียวนะคะได้บอกแล้วนะคะว่าที่ไหนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แบบมาอยู่กันตรงนี้นะคะเพิ่งรอรถกอล์ฟเนาะ สวัสดีค่ะตอนนี้ก็คือเราได้รถกอล์ฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่ง บอกเลยว่ารถกอล์ฟแพงกว่าค่าบัตรอีก นะคะ รถกอล์ฟคือ 2 ชั่วโมง 500 นะคะ บวกประกันอีก 50 ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
เรากำลังจะไป ฝั่งสัตว์น้ำกันนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ โชเฟอร์ขับรถเลย
โชเฟอร์ไม่รู้ทาง
แล้วเราไม่มีแผนที่เหรอ ก็ เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโชว์สัตว์ มีอันไหนก็ดูอันนั้นก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือ no idea โอเคค่ะ ไปกันเลย อันนี้ก็คือเข้าเขตสวนสัตว์นะคะ เป็นแอฟริกันสวาน่านะคะ กลิ่นคือมา เลยค่ะอยู่ตรงโน้นตรงนั้น ตรงนั้นเลยนะคะ คนมองไปไกลๆตรงนั้นนะคะ จะมียีราฟตรงนั้นนะคะ เห็นไหม มียีราฟมันร้อนมากเลยนะคะ พามาดูสิงโตค่ะ นั่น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 สิงโต
ก็ที่เจอเขามีช้างเยอะกว่านี้
มาดูช้างอยู่ข้างบนนู้นนะล่ามมาอยู่ข้างบนที่นู่น
ไปดูไม่มอง
หืม
เราไม่มีอาหารให้มันอ่ะ
มาดูช้าง
อันนี้เรามาอยู่กับตัวกินมดนะคะ
แรคคูนนะคะทุกคน
ก็คือในนี้แบบมันก็จะมีสัตว์แปลกๆเยอะนะคะ ซึ่ง เมื่อกี้ก็คือเป็นแรคคูนนะคะ <laughs> เนี่ย รับลิเมอร์ เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอะ มันต่อยกันหรอมันคือชะมดเหรอเออ สวัสดีค่ะ มันทำอะไรกันอะ กูก็ว่า
ฮิปโปโปเตมัส แคระนะคะ
มีอยู่สองตัว
เฮ้ย ตลก นี่โคอาล่าของจริงนะคะ แบบ close มากเลยนะคะ
น้องแบบไม่ไหว
จะนอนแล้ว
ตัวหนึ่งนะคะอยู่ตรงนี้ ว่า ก็ มีตัวที่3ด้วยนะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม จิงโจ้ค่ะทุกคน โอ้ยมีลูกจิงโจ้ด้วยอ่ะ นั่นน่ะ ลูกจิงโจ้ ตรงนั้นเลย ลูกจิงโจ้ สุดยอดมาก อันนี้เราอยู่ที่ออสเตรเลียนโซนนะคะ ก็จะแบบ มีสัตว์แบบที่แบบนำเข้าเหมือนโคอาล่าเมื่อกี้นะคะ โอ๊ย อีกจิงโจ้ตัวหนึ่งนอนอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นไหม นั่น นั่น มันอยู่ตรงนั้น เรียกว่า red kangaroo นะคะอันนี้ ว้าว แถวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบโซนแบบร้อนๆแบบร้อนจริงๆเนาะ
ร้อนมากนะคะ ใครมาก็ต้องเตรียมพกร่มหมวกแว่นพัดยาดมแพมเพิร์ส
พัด อะไรแบบที่แบบ
เผื่อปวดเข้าห้องน้ำกระทันหัน
ทำเพศ เกี่ยวเหรอ
ไปจ้า
ผิดด้าน
ตัวอะไรอ่ะ
กูโง่เองเฮ้ยอะไร
มันนอน
อะไรอะ
วอมแบท น้องเคยขาย
มันมีแบบอะไรหลายๆอย่างนะคะทุกคน แต่คืออากาศแบบค่อนข้างร้อนนะคะ ร้อนแบบ ร้อนจริง ร้อนมาก ตอนนี้คือข้างหลังเสื้อเปียกไปหมดแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะแบบ ที่นี่เขาจะปล่อยสัตว์ตามธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
โดยเฉพาะลิง โอ้โห น่ากลัวมาก
ลิงเขาไม่ได้เลี้ยง ลิงมันมาเอง
ลิงคือน่ากลัวมากอะค่ะทุกคน
ตอนนี้เขาก็ปล่อยสองตัวนะ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว
ของตัวนี้ เราจะกลับไปที่รถกอล์ฟกัน
ใช่ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้มีแบบ ฝูงลิงมาครอบครองมาแล้วหรือเปล่านะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ก็คือร้อนยิ่งกว่า ทะเลทรายซาฮาราอีกนะคะ แต่คือแบบ มันก็เป็นแบบนี้ทุกคนสวนสัตว์เปิดนะคะ ไม่ใช่สวนสัตว์ปิด กูอยู่ข้างนี้ดีกว่า
กว้าง
เฮ้ย
คือหมา
ทุกคนดูเห็นปะ ค่ะเห็นไหม ไม่เห็นแล้ว
ร้อนมาก เลยร้อนปะ
อากาศค่อนข้างร้อนแบบ
โอ้โห
ถึงมากที่สุดนะคะ
นี่ขี้กวาง
กูก็ว่า ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูโซนอื่นกันต่อเลยนะคะ